สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ วันนี้พามาชมยาง ยางซึ่งนี่ยางเป็นยางหน้าตายหนึ่งนะครับ หน้าตายมาหลายปีแล้ว ก็พักไปประมาณ 3-4 ปีเนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้นก็จะใหญ่พอสมควรเนาะครับเนาะ กะนี่แผลเดิมเนาะครับเนาะ แผลเดิมนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวนี้มาเริ่มเปิดหน้าใหม่เนาะครับ นี่ก็ได้ประมาณ 6 ถึง 7 6 มีด 6 ถึง 7 มีดนะครับเนาะ นี่จกขาย แกะขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้อยู่ในถ้วยนี้ นี่เป็นยาง 3 มีดนะครับ นี่ 3 มีดจะได้ส่ำนี้ เพิ่งเปิดเนาะครับ แผลก็ได้ประมาณส่ำนี้ ประมาณ 2-3 นิ้วมือนะครับ สำหรับต้นนี้เปิดโดนแล้วก็จะออกประมาณนี้ครับ 3 มีด นี่เพิ่งมาเปิด หยุดไป 3-4 ปีเนาะครับ แต่ถ้าเฮากรีดลงล่าง กรีดลงล่างซี้ กรีดลงด้านล่างมันจะบ่ค่อยมีน้ำยางเนาะครับ เฮาก็กรีดขึ้นบนนำ กรีดขึ้นบนนี่น้ำยางก็จะออกมาแหน่จักหน่อย ถ้าขึ้นไปสูงก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ เพราะว่าน้ำยางมันเหมือนจะอยู่ด้านบน สำหรับต้นที่ออกเนาะครับ นี่ 3 มีดส่ำกันนะครับ นี่นับมีดได้เลยนะครับเนาะ นี่มีดแรก หนึ่ง นี่มีดที่สองนะครับ สอง ก็มีดที่สามอยู่ก้นถ้วยนะครับ นี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่